ทดสอบกล้อง ดี เจ ไอ อีกเทื่อหนึ่งครับออกจากบ้าน เดินทางมาอีกเส้นทางหนึ่งเพราะว่าแถวแถวหน้าบ้านเขาเจ้าเฮ็ดทางลาดยางจำเป็นต้องออกมาทางบายพาสถนนเส้นบายพาสกุดลาดที่กำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้ แล้วก็สิออกไปทางเส้นทางทางบ้านปักห้วย ตอนนี้ก็งานก่อสร้างของเอ่อสี่แยกบายพาสกุดลาดกำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้ก็ต้องใส่ถนนอ้อมๆแนมเบิ่งข้างหน้าคือจั่งฝนสิตกอยู่เรื่อยมื้อเช้านี่ก็คือจั่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนสิตกอยู่ทางฝั่งพู้นล่ะฝั่งทางทิศใต้ของเมืองอุบล ตอนนี้แยกกุดลาดน่ะกำลังก่อสร้างอยู่สิเห็นแท่งเบอริเออร์อยู่ทางด้านข้างก็ต้องแล่นอ้อมแล้วจั่งสิได้อวยเข้าห้วยวังนองนะครับจักหน่อยอีกบ่โดนก็สิได้เห็น เห็นสี่แยกใหม่ นอกจากเพิ่นเฮ็ดสี่แยกแล้วทางหน้าก็ยังเฮ็ดถนนนำเด้ทางเอ่อข้ามสะพานไปทางบ้านบัววัดถนนรอบเมืองเส้นเลี่ยงเมืองเมืองอุบล แต่ว่าเราบ่ได้ไปแล้วก็สิเลี้ยวนี่ติอวยโอ้ยกำทางซ้ายมือฝนกำลังงามก็สิอวยโง่โค้งกลับขึ้นไปที่นี่บัดนี้อ่ะถือโอกาสเบิ่งแยกอันนี้นำเบิ่งพัฒนาการของแยกกุดลาดนำมื้อวันออกพรรษามื้อนี้วันที่แปดที่ว่าซั่นเนาะมื้อนี้วันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอัปเดตงานก่อสร้างไปนำเอาก็สิได้รู้ว่าในช่วงเวลานี้ก็กำลังก่อสร้างอีกจักหน่อยก็คือสิได้เห็นความสวยงามของแยกบายพาสกุดลาด ตอนนี้สิเลี้ยวซ้ายไปทางถนนเส้นบ้านปากห้วยครับซ้ายมือก็อดเอากันยาง แถวๆนี้ถนนคูค้าเนี่ยจะหน่อย ใช้ไมค์ในตัวของ ดี เจ ไอ ปั๊บขึ้นมาถนนเส้นนี้ปุ๊บเงียบอืม ฝั่งซ้ายมือก็เป็น บ้านกุดลาดแล้ว ทุ่งนา สมัยแต่กี้บ่มี บ่มีอ่า บ้านเรือนแถวๆข้างทางนี่ก็สิเห็นทุ่งขนาดใหญ่ บัดนี้ก็เริ่มมีก่อสร้างมีเรือนมีซานคนมาอยู่ หลายล่ะ อ้าว ย้อนแสง ย้อนแสงเบิ่งครับย้อนแสงเบิ่ง ตะเว็นอยู่ทางหน้า อย่าง ชัดเจนแจ่มใสเลย เดือนแจ้งเลยเดือนแจ้งเลย ทางขวามือก็สิเป็น ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนำชัยสาขาที่หก เคยมากินอยู่ แซ่บ ผู้ใดอยากมากินก็มาได้ ค่อนข้างแซ่บผ่าน อยู่นี่ตอนนี้ทางซ้ายมือก็เป็นโรงเรียน เป็นโรงเรียนโรงเรียนบ้านค้อกุดลาด สมัยก่อนเห็นตั้งแต่อันผู้เฒ่าผู้แก่มันเอื้อนใส่กันบ้านค้อกุดลาดบ้านโอดกระบูนบ้านกระโสบบักมี่ บัดที่นี่ก็เลยอันโรงเรียนยกจาก สองหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านหนึ่งก็เป็นบ้านค้อกุดลาดอืม แถวนี้ก็สิเป็นบ้านค้อที่นี่ บ้านค้อ โค้งโค้ง โค้งในจักหน่อย อันดับต่อไปทางหน้าก็สิเป็นโรงเรียนปทุมพิทยาคมหมานตั้งแต่ย้อนแสงไปไสมาไสก็ดี บ่เป็นหยังหรอกพอดีก็เอาเบิ่งสภาพถนนหนทางไปเบิ่งดินฟ้าอากาศไปนำครับ ขับรถไปเบิ่งหม้องหั้นหม้องนี้เส้นทางใดที่ ผมเที่ยวดู๋ๆก็ มีโอกาสก็ เรคคอร์ดวิดีโอ ในการเดินทาง ไว้ ลงใน YouTube ไว้ <coughs> ไว้เบิ่ง ไว้เบิ่งไว้เตือนความทรงจำซื่อๆในสมัยนี้เป็นสมัยที่ อ่า ถ่ายวิดีโอ สร้างคอนเทนต์วิดีโอ ผู้ใดก็สามารถสร้างคอนเทนต์ลงอัพลง เผยแพร่ได้ <coughs> ก็อัพลงสักตัว แต่ถึงแม้ว่าสิบ่มีผู้เบิ่ง จำนวนหลายก็บ่เป็นหยังนะเบิ่งคลิปละ เอ่อ สิบวิวยี่สิบวิวตามประสา ตามประสาคอนเทนต์ในการขับรถขับลางไป เขาเอิ้นว่าเฮ็ดคลิปแบบบ่ลงทุน ว่าบ่ลงทุนก็ซื้อกล้องอยู่เดะล่ะ คันบ่มีกล้อง องก็ มันก็ถ่ายบ่ได้แล้วเนาะถ้าสิเอาโทรศัพท์ถ่ายบ่จักสิ บ่จักสิรับโทรศัพท์บ่จักสิอั่น <coughs> ถ่าย มันก็สิเฮ็ดงานคุ้มค่าโตมันโพดทางซ้ายมือเป็น โรงเรียนปทุมพิทยาคมครับเขียวชมพู <coughs> สถาบัน ของเจ้าของเอง ผมเรียนอยู่นี่ม สี่ ม ห้า ม หก ปีสองพันห้าร้อย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เรียนแต่ปีสองหกตัวเนาะ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า จบปีสามศูนย์ จบเมษาสามศูนย์ จะเข้าเรียนตอนใด จำพศบ่ค่อยได้หรอก แต่ว่าบ่ได้ซ้ำชั้นนะเรียนม สี่ ม ห้า ม หก จบเมษาสองพันห้าร้อยสามสิบ แถวนี้ก็เป็น บ้าน ห้วยวังนองบ้านปากห้วยวังนองที่จริงหลายบ้านเด้ หลายหลายหลายหมู่บ้านในอยู่อัน อันโซนห้วยอันปากห้วยวังนองนี่ เพิ่นก็สิมีบ้านสร้างทรายบ้านบกบ้านอิหยังบุนี่บักหลายอย่างนี่แต่ว่าก็ <coughs> เอิ้น เอิ้นใส่กันเบิดคือบ้านปากห้วยวังนอง ผมนี่ล่ะเอิ้นใส่กันแต่ว่าผู้อื่นเขาจะเอิ้นใส่กันบ่ฮู้ เพราะว่าผู้อื่นเขาอาจสิรู้รายละเอียดกว่านี้เพราะว่าทางซ้ายมือนี่สิเป็นโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนปากห้วยวังนอง นี่โรงเรียนปากห้วยวังนองโรงเรียนประถม คุมื้อนี้ประถมนี่ฮอดม สาม <coughs> เอิ้นอีกอย่างหนึ่งว่าโรงเรียนขยายโอกาส โรงเรียนบ้านปากห้วยวังนอง ขวามือเป็น อิหยังอะหมูกระทะ ตรงทางหน้าขวามือนั่นก็สิเป็น ร้าน ร้านชุมพร หมูกระทะผมสิกินประจำสมัยแต่กี้ คุมื้อนี้บ่ค่อย ได้มากินปานใด เพราะว่าสมาชิกในการกิน บ่ค่อยหลาย แล้วก็เจ้าของก็กินได้บ่ค่อยหลายนำแข้วแข้วเซาดีแล้ว ก็เลยบ่ค่อยได้กินครับ อ่าเป็นโซนถนนที่ค่อนข้างแออัดแถวๆนี้ก็เป็นย่านการค้าการขาย มีเซเว่นมี โลตัสแล้วทางซ้ายมือก็มี อเมซอนแหน่ร้านกาแฟพันธุ์ไทยแหน่บิ๊กซี ดี ไอ วาย อย่างเต็มที่ ถัดจาก ดี ไอ วาย ไป ก็เป็น ซี เจ มอลล์มันคัก คักกว่าบางอำเภอพู้นตั่วหนิ ย่านแถวๆนี้ บ้านปากห้วยวังนองทางหน้าก็สิเป็นวัดมงคลโกวิทธารามอยู่ทางด้านขวามือ ซึ่งมีพระเจ้าใหญ่สามภพอันสวยงามตระการตาแล้วก็มีพญานาคสองพญานาค ทั้ง หน้าพระเจ้าใหญ่สามภพหน้าพญานาคสิเป็นห้วยวังนองครับอุทยานวังมัจฉา ไฟแสงสีสวยงามละล้านตา สวยงามอีหลีอีหลอ ก็เป็นแลนด์มาร์คหม่องหนึ่งของจังหวัดอุบลของเมืองอุบล อยู่คือกันสำหรับ ปากห้วยวังนองนี่ครับขวามือนี่เป็น วัดมงคลโกวิทธารามครับ ลงค่อยลงค่อยผมก็สิเลี้ยวซ้าย เข้าเส้นทางเก่า เพราะฉะนั้นก็อ้าวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เพราะว่ามันก็สิซ้ำเส้นทางเก่าแล้วโอเคครับสวัสดีครับ